เป้าต่อไป ที่จะทำให้ทุกคนปลื้มก็คือ วันอาสาฬหบูชา ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยตัวเลข สามพัน ห้าร้อย ห้าสิบห้า ล้าน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ห้าร้อยห้าสิบห้าจบ
สาธุ
ดังดังนั้น เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้วต้องปลื้ม ให้สวดกันทะลุในทุกๆเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลง คงไม่ลืม ปลื้มทุกชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
สุดท้ายนี้ ก็ขออานุภาพแห่งบุญ ที่ทุกคน ได้ตั้งใจมาร่วมกันสวดธรรมจักร จนไปถึงเป้า จงส่งผลดลบันดาล อภิบาลปกป้อง คุ้มครองและรักษา ให้ทุกคน ประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆ ให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ และให้สมหวังดังใจ ในทุกสิ่ง จงทุกประการเทอญ
สาธุ